สรุปชัดๆ สงกรานต์ปี 2565 เล่นน้ำได้หรือไม่ มีข้อห้ามอะไรบ้าง ตามประกาศในวันสงกรานต์ปี 2565 อนุญาตให้มีการจัดงานและสามารถเล่นน้ำได้ มีผลตั้งแต่วันที่ 10-15 เมษายน 2565 แต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขดังนี้ 1. กิจกรรมวันสงกรานต์ที่สามารถจัดได้ตามประเพณี ได้แก่ สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัว ขบวนแห่ การแสดงดนตรี การแสดงทางวัฒนธรรมท้องถิ่น และการละเล่นตามประเพณี 2. ก่อนจัดงานต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงานเขตพื้นที่นั้นๆ และภายในงานมีผู้เข้าร่วมได้ไม่เกิน 1,000 คน 3. หากต้องการให้มีผู้เข้าร่วมเกิน 1,000 คน ต้องขออนุญาตจากสำนักงานอนามัยอย่างน้อย 5 วัน 4. พื้นที่ที่ได้รับอนุญาตให้จัดงานสงกรานต์ต้องปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด คือ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา พกเจลแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่างตลอดเวลาที่อยู่ร่วมงาน มีจุดคัดกรองบริเวณเข้าออก หรือมีการแสดงผลการฉีดวัคซีน ควบคุมจำนวนคน 4 ตารางเมตรต่อ 1 คน 5. ห้ามจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในงาน 6. การเล่นน้ำสงกรานต์เล่นได้ในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ห้ามสาดน้ำ ปะแป้ง หรือเล่นปาร์ตี้โฟมบนท้องถนน พื้นที่สาธารณะ หรือในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต 7. สามารถจัดกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวได้ เช่น รดน้ำดำหัว จัดกิจกรรมในพื้นที่ที่มีการระบายอากาศได้ดี พื้นที่โล่ง ไม่หนาแน่น หรือคับแคบ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ ควรได้รับวัคซีนให้ครบก่อนร่วมกิจกรรม หรือสัมผัสใกล้ชิดลูกหลาน ส่วนผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ห้ามร่วมกิจกรรมเด็ดขาด การเตรียมตัวก่อนเดินทางในช่วงสงกรานต์ ประชาชนสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ตามปกติ ไม่ต้องกักตัว เว้นแต่จังหวัดนั้นๆ มีมาตรการให้กักตัว มีวิธีการเตรียมตัวก่อนเดินทางดังนี้ 1. ก่อนเดินทางควรตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมง และควรได้รับวัคซีนตามกำหนด เพื่อลดความเสี่ยงการนำเชื้อไปสู่ผู้สูงอายุ 2. สำหรับผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยรถส่วนตัว อย่าลืมตรวจสภาพรถก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัย 3. สำหรับผู้เดินทางโดยรถสาธารณะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เมื่อถึงที่หมายให้อาบน้ำ สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที หลังกลับจากงานสงกรานต์ให้ปฏิบัติดังนี้ 1. สังเกตอาการตนเอง 7 วัน 2. หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนจำนวนมาก หากมีอาการสงสัยว่าติดเชื้อ ให้ทำการตรวจ ATK ทันที 3. พิจารณามาตรการ Work from Home ให้เป็นไปตามความเหมาะสม ปฏิบัติตามมาตรการเคร่งครัดของแต่ละจังหวัด ขอให้สนุกและมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ